ปวดเหรอ
ใคร ไม่กลัว
ไม่วินโลโลอยู่ป่ะ
มันไม่มีวอ
ยังยืนอยู่ในเมืองอยู่เลย
ในเมือง
มีมาแล้ววอมัน
มาแล้ว
เฮ้ยเหมือนสลับฝั่งว่าวะทำไมเราอยู่ฝั่งนี้ ใช่ปะ
ฮะ
มันก็อยู่ฝั่งนี้แหละเวน
ฝั่งนี้ตลอดนะ
ใช่เหรอวะ
เพิ่งตื่นเหรอ
ปกติเราต้องขึ้นบันไดเนี่ย
ขึ้นอะไร
ก็ปกตินะ
ไม่ปกติเราต้องขึ้นบันไดนี่เราจะเล่นกันอยู่ตรงเนี้ย
บัฟพีหน่อย
เออว่ะ ใช่ไหมความรู้สึกมึงเหมือนกูอีกแล้ว
สลับ
ใช่ใช่แล้วเนี่ยมัน
โอ้โหมันเสียบกูเลย
เสียบแล้วมันตายแล้ว
เสียบเลยวะ
เสียบเลยมาถึงก็เสียบ
บวกเก้าอยู่แล้ววะ
โน่น
หน้าบวกเก้าเห็นมั้ยน่ะ
โดนรถแล้วกูตาย
โอเคไม่ต้องถึงบวกเก้าแล้ววินเลย
ยิงเยอะ
แบ็คอดัมใช่วะแบ็ค
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนไอ้นูนตัวนั้นอ่ะ โอ้ยบอส บอสดูอะไรอ่ะ
โดนอะไรไม่รู้อ่ะ
มันแช่เหรอวะก็ไอเรีย
เอ๊ทำไมมันแม่นแปลก
อยู่ไหนเด็กเลือดกูไม่ขึ้นเลยวะเพื่อน
เลือดบัสเลือดพูโตบัส
ใช่เหรอ
อะไรครับเนี่ยคิวห้าคิว
ครับนะ
ลูเซียนน่าจะบางกว่าตอนเนี้ย
กูโดนอยู่
ลง
ลมมันตัว
ๆโอ้โห
แบกดำว่ะ
แบกดำตีอยู่
แบกดำจะเก้า
แปด
ตาแปด
แล้วทำไมตอนแรกมันแปดมันเก้าแล้วอ่ะ
ไม่มันเหลือ7แล้วขึ้นมา8ใหม่แล้ว
ทำไม
ใจมันขึ้นแล้วใจมันขึ้นแล้วทุกคน
เฮ้ยเยี่ยมันดันมาแล้ว โอ้ยโอ้ยหายเลย
4 คิวเรียบร้อย
หน่อยใจเย็นๆรวมไป
เดี๋ยวก็ได้ลงตอนบวกของอยู่แป๊บนึง
ออเดอร์ทักมาช้าครับคุณนะ
ของกำลังร้อนครับผมเตากำลังร้อนตอนเนี้ย
กำลังร้อนทำไมวะ
วายอยู่ใกล้กูมาก
ยังแตกมาขายแล้วไง
อ๋อเอาเหรอใน
รถแล้ว
ไม่ชอบไม่ชอบ
ในช็อป
เอบวกเก้าละหึมไอ้แต่นี้
มาแล้วหนึ่งอันนะเมื่อกี้เนี้ย
ไป
โอ้โห
ปีกไอ้ปีก
เอ้ย ของแท้
เฮียแรงจังวะไอ้
อันนั้นอะไรวะกันแตก
ไอเรียก็ไอเรีย
ที่อันละ25
มันแช่มันแช่มันแช่
อุ้ยแรงว่ะ
10 อันนะก็คือ10 อันเลยอันละ20
โดนแรงอยู่นะ
เออแรงเกิน
แรงแรงแรง
20
ไม่มีแทงหวีดหลังนะเล่นลำบาก
ทำไม่ได้
ก็ได้โดนเสียได้ลดละ โอ้โหกูตายก่อนมันวะ
เหลือคิวนึง
เชื่อมันจะเก้านะ
กระดำยังบวกของอยู่เลยเฮีย เอ้ยมันจะเอาเก้าเหรอวะ
ก็ได้เรียนได้ปะ
นี่แหละพระหิวมัน บอสระวัง
ดันไปดันไปดันไป
โอ้ตายวะ
รถแล้วข้างหน้าตาย
วินตาย
เซียนตายเซียน
ตายวินตาย บอลตายหมดนะ
ดันเนี่ยครับ
อะไรกันเนี่ยสองคนนี้อะไรกันเนี่ย
ส่วนตัวไม่เกี่ยว
อันนี้แพ้ส่วนตัวครับ นี่เมื่อกี้มันนั่นทับผมมานั่งกับผมก่อน
เก้าไหน
บอส
ออนไลน์ออนไลน์ แข็งเหรอ
เออมันแข็ง
2 1อ่ะตัน
ตาย
วินหยิบหิน
มันน่าจะอยู่นู่น
กำลัง
จะดันไปตรงนี้ไหมหรือไง
มันจะไปเปิดตรงนู้นเหรอเอาตรงนู้นเหรอ หนูเทียนก็ได้หินเรา
อย่าบอกลาดกูไอ้สัส มึงก็กลับหลัง
ปกติเนี่ยฝั่งเราฝั่งเนี่ยเราจะเดินขึ้น
เออว่ะ
ใช่ไหม
มันมีช็อตที่เราเดินลงด้วย
พวกมันสลับ
นู่นมีฝั่ง
มึงเห็นหินปะมึงเห็นหินมันไหมมึงเห็นหินไหม
โดนกูโดน
มึงเห็นหินไหมมึงดู
กดแอเรียอยู่ดีนะสโลว์แล้ว
จัดไป
ส้มตำโดนสอยตูด
แช่แกเฮียแช่ไวยังวะ
2 1อ่ะตัน
มึงคิดว่ารอดจริงเหรอวะ
ไปทางไหนเอาทางไหน
ดิ้นเหรอ
มันต้องหินนะ
ต้องหน้าบ้านแล้วแหละอย่างเงี้ย มีทีพีนะปิดได้ตัวหนึ่งอะห้าเลย เชื่อเลย เออ
ตัวถือหินไงครับไม่ยากเลย
นี่แหละราชาโอ้โหไอ้หวาเสียบด่วน
อุ้ยจะตายเฮียโดนใครยิงวะ
โอ้โห
ฟางตาย
โอ้จะตายได้เฮียไม่ตายวะ
จะสไลด์มาทางบิงด้วยนะ
วินหมาแดงวินหมาแดงวินหมาแดง
เออ
หายไปเลยเฮียใครยิงวะ
หายไปเลยเหี้ย
ลดแล้วลดแล้วลูเซียสอ่ะ
หายไปเลย
ตาย
ออนไลน์ลดแล้ว ไอ้สัตว์จะขุดก็ขุดไม่ได้โดนที่อะไรก็ไม่รู้ แปลงล่า
บวก9หน่อยดิบวก9หน่อยดิฟีกอะ
ผมยังอยู่ผมยังอยู่
ลดหมดแล้ว
วะวออัด
โอ้ผมไปนู่นแล้ว
วอจะตายจะตายตาย
ตาย
บวกเก้าอยู่ไหนวะ
เข้าเฟีย
ผมไล่เข้าไปในบ้าน
เอาดิลดแล้วลดแล้ววินโดนรถด้วย
ตายนะ
ตายนะชาตาย
วินจะตาย ตายวินตาย
อุ้ยก็เอเรียแช่
แต่รถได้วงนะโฟกัสในวงอ่ะเอ้าเธอล่วงไปแล้ว
ไปเจอวิยิงกูโอ้วิจับไอสัตว์
ทนตีนสวนเลยยิงอยู่สวนเลยสวนเลย
สโลละสโลละ
โอ้โหแรงจัด
แล้วก็ดำมันไม่ลงบอเลยมันบวกอย่างเดียวเลยวะ
ไอ้วินเซิร์กแดงหมดละ
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
เฮ้ยเหี้ยแล้วไง
9แล้ว
ผ่านแล้วไง
ก็ไอเลียสโลฮะ
ไปเรียจะตายสวย
ตาย
ตายจ้าเลย
เงาตาชานะล็อกละล็อกละ
รถบินไปเอาตัวหลังเลย
ฆ่าเลยวินภาพมันโดนอยู่โอเค
10 10แล้วนะใครติดคิวอ่ะ
วินเขียว
เข้าได้แล้วมั้ง
เออ
10 10แล้วนะ
มาแล้วนะ
จะกระดามา
แหมมาถึงจิ้มกูใหญ่เลยนะไอ้สัส
ลองตา
ลองคมหรือเปล่าพี่คาถาพี่คมหรือเปล่า
เดียวเดียวไอ้แบ็กอดัมลงไปแล้วเหรอวะ
ไอ้คิวเดียวเข้าได้นะ
เท่าไหร่นะ
เปิดโปรเปิดโปร
เอาเติมแดงไอ้บอส
เอ้ยไอ้วินแดงวินแดง
ฉันนึกว่ารอดแล้ว
แสดงว่าแบ็กอดัมมันเพิ่งลงไปนะ
ใช่
ใช่
แต่มันตี
ไม่มันตี
เหลือ 7แล้วนะ
อันอื่นมั้งไม่ตีหรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นอันเก่าค้างอยู่ครับ
แล้ววิ่งกลับบ้านเลยหินอะใครอะ
เออดุ๊กวิ่งกลับเลย
ดุ๊กวิ่งกลับเลย
เรา
หิน
ออก
วิ่งกลับเลยดุ๊กต้องหิวปล่อยแม่งตายไปเลย
เหลือแค่50 วิกูก็หมดแล้วนะ
ใช่เหรอวางสองหินเลย
แตกมาขายก็ว้าวุ่นเลยดิ
ไป
ชนเลยชนเลยชนเลยทางเนี้ยไอ้เหี้ย50 วิว่ะชนเลยวิทเนี่ยจะตายแล้ววิทจะตาย
เห็นได้กระดับลุไปละ
กูเฟิร์กเองกูเฟิร์กตบเองไอ้วาไปเล่นไป
เออกูโดนตันอยู่ข้างหน้าท้าฮิวหน่อย
ตายแล้วตายแล้วดำตายไอ้หมูไอ้หมูไอ้หมูจะตายเห็นหมูไหมเห็นหมูไหม
ไอเรียมา
ตาย
โอ้โหวินจะตายละไอ้เหี้ยเลือด
เห็นแล้วผมยิงไม่ทันเมื่อกี้นี้
ภาพมันตายแล้วภาพมันตายแล้ว
Please charge.
โอ้โหแม่งเลือดนิดเดียวก็ยังจะมาแดง
ทีเดียวเองเฮีย
งัด
ไอวิทไอวิทไอวิท
อันนี้งัดกูดิเพื่อนเกิดอะไรก็ได้สวยดุ๊ก
รีบไปฟาด
ผลไม้กดได้นะครับเผื่อใครลืม
สอง
วางสอง
สองอยู่แล้ว
ปล่อยหินไกลหล่นไปเลยเวลาขาดไม่ต้องกัดนะหินไกล
ไม่มีใครกันเลยตอนเนี้ย
โอ้จะตายอยู่แล้ว
นี่ไงมันกำลังมามันกำลังมาหินนะ
ราชาโดนเฟียอยู่เห็นปะว่า
ขี่ไปแล้วไอ้เหี้ย
หินมันกำลังมา
มันกำลังมาไหนวะ
นี่ไงนั่นน่ะตรงทาง
รันเวย์รันเวย์รันเวย์
เดินไปเดิน
โอ้ยเหี้ยกูโดนดอกละ250บวก9ไอ้เหี้ย
ไม่แรงไม่แรงไม่จัด
ลดแล้วลดแล้ว
หลุด
ออนไลน์
สองหิน
ปล่อยปล่อยปล่อยรอดักตรงนี้แหละ
เหี้ยเข้าไปนู่นนะ
ไงก็ไอเรีย
มาดูอยู่ถึงปะวะปล่อยแม่
ไม่ถึง
ขึ้นก็ไม่ขึ้นไม่ขึ้นกูก็ไม่ไป
วินกำลังจะวางหินไก
ไอ้บวกสี่บวกสิบสวย ลดแล้ว
มันบวก9เองใจเย็น
โอเคโอเคต่อให้ต่อให้ไอ้เหี้ยหมวยผายบอลตัวเนี้ยไอ้สัตว์ตายซะ
แบ็กอดัม
แม่ดำรู้จักการแม่เอ็นแม่นของกูวะ
ไอ้เหี้ย
รู้จักการเอ็นแม่นของกูวะ ไอ้สัตว์มึงเป็นแอดกูเอ็นแม่นได้ไอ้เหี้ย
ก็ไอเรียขึ้นมาแล้ว
วินเซิร์กแดงนะ
อีกสักอย่าง ไผ่วะน่ะ
มินอ่ะ
ชิวาว่า
เฮ้ยกาดออกกาดออกใช่ปะ
มันลากกลับ
ชนหน่อยอย่าไปวิ่งหนีมันอย่าเพื่อนตายฟรีนะ ลดแล้ว
มันจะช้าเปียหลัง
อะไรจะตายอะไรจะตายอะไรจะตาย
ไอวินจะตายโอเค
ตาย ไม่ตายเหี้ย ตายตายตาย
นาช้าหลังนาช้าหลัง
วิ่งเหี้ยอยู่กูเอ็นแม่นก่อนนะไอ้สัตว์เดี๋ยวก่อน
ไอเอ็มต้นสอง
เออ กูเห็นมึงหิวกูก็อุ่นใจ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยบอสสับแรงจังวะ
เออหายเลยจะดู
เออ เหี้ยอะไรกันแรงขนาดนั้น หินอยู่ไหนวะเฮ้ยมึงพุ่งมาใหม่เนี่ย
แล้วไป
เอาไงวะ
มาใหม่วะน่ะ
โดนกูเตะโไอ้เหี้ยแรงถึกมากมั้งไอ้เหี้ย
เอาเลยภาพมันรับอยู่ภาพมันรับอยู่โอเคตื่นแล้ว
วินหมาแดง
โดนรถเดี๋ยว ไอ้วินหมาแดงนะ
เออมึงจะเอานาช้ากูหน่อยเลยบอสสวยสวยตามอยู่ รถหายรถแล้ว บอสเซิร์ฟ
ยิงออนไลน์อยู่ยิงออนไลน์ให้อยู่
เชี่ยหลุดไม่ทัน
ไม่โดนเฟียวะ อู้ ออกไม่ได้
เวลาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เล่นไปก่อน โอ้ยดุกหันมาอยู่กูเลื่อยกูถึกมากอะบอกเลย
กูตาย
นาช้าเข้าเฟียอีก
เธอโดนเสีย เอาเธอเห็นบวกเก้าปะ
เด้งให้แล้วครับเด้งให้แล้ว
ไม่ต้องแล้วกูตาย
โอเคสวย
ส่วนกับหมา
ดึงได้ไม่เห็นถ้าไม่ได้เดี๋ยวดึงให้
ไม่ได้
ดู
รอใหม่ก็ได้รอตั้งใหม่ก็ได้
อีกเซตนึงน่าจะได้ครับเมื่อกี้ผมเห็นจัดเข้าไปผมเลยไม่เข้าไปไง
เมื่อกี้เวลามันไม่ดีอ่ะอาจารย์มันดึงเวลาอยู่ ดึงมาก็รอดเชิญเนี่ยเวลาสวยแล้วดึงเลย
เฮ้ยส้นตีนโชว์หน่อย
รวบ ตีรวบ
สวย
โอ้โหหักเลย
ใครตายวะ
บอสจะตาย
สวยป่ะ
สวย
สวย
รถให้เอ้า
สวยตรงนี้กูชอบเฟียต่อ
สวย
ลงไป3ลงไป4
มาเฟียต่อให้5
รถอีกแล้วรถอีกแล้วซื้อด้วยตายอีกหนึ่ง
ตายหนึ่ง รถในวงเลยรถในวงเลย
สวย
รู้จักว่าไอสัตว์ธนูนักขุดอะ
คุณเป็นแอดเลย
อุ้ย
ค้ำก่อนค้ำก่อน
อุ้ย
เออ
ไปหมดอย่าเพิ่งไปหมด
ผมกลับเลยนะ
ให้อาเธอร์กลับพอ
ค่อยๆทยอยกลับไปเลยครับ
ไอวินจะตาย ไอวินจะตาย
ที่หนึ่งที่ตายกลับมึงตีเลยใครมันตี
ไอ้วาก็จะตายจ้าเมื่อกี้
ลูก900เฮีย
ไอเฮียรอดเฉย
ยากหน่อยไอ้สัตว์
กลับ
ไอหินเล่นต้องบ้าน
ไอลูเซียสมา
หินนั้น
ต้นตีนต้นตีนเราต้องถอยแล้วต้นตีนไป
เวลาเราได้นะเรากันก้อนนี้
ลดให้หน่อยลดให้หน่อย
แล้วลดแล้ว
สวย เราน่าจะลดกันคนละที่ครับผม
โอเค ยื้อนานมาก
หินอีกก้อนอยู่กับอาเธอร์
อยู่กับผมเวลาได้เลยครับแบบปล่อยหมดยังได้เลย
มุดไว้หน่อย
อยู่ไหนวะ
อยู่หน้าเนี่ย
อาเธอร์ระวังไอ้ช็อตลักไก่ไอวินนะ
ไอเอฟเตรียมเซิร์กนะแอดมันจะกดหลบขุดอะ เดี๋ยวกูลดเกาะ
1 DP ก็ตายแล้ว
เฟีย
ไม่ต้องลง
วินมาแล้วน่ะ
มาแล้วมานี่
เอาวินได้นะเดี๋ยวหลับให้
มันเสียบกูวะ โอ้มันเสียบไปบานเลย
ไอเรียข้างหลัง โอเคการมินสวย
เอาวอลมันออกอ่ะ รถแล้ววอลหนึ่งตัว
มันแช่วะ
มีแอดแล้วบอกนะกูเก็บซี
โอ้เฮีย
อย่าไกลมากนะ
แต่ลูเซียมันจะขี่ม้าทะลุเมืองละ
ล่วงไปดิน้อง
วินได้ป่ะวินได้ป่ะ
ไอวิน
ไปไหน
เขียวเขียวเอาออนไลน์แทน
ออนไลน์
โอ้ยว่า
แอดใหม่ยัง
ยัง
โหลดเลย
วินมาวินเข้ามา
วินเข้ามาแล้ววินเข้ามาแล้ว
2อีวินหมดวินหมดลดแล้ว ตีเลยตาย
สวย
เดียว
จัดหวีดพระมันเล่นไม่ได้
ตาย
จัดวีดพระมัน
แล้วถึกด้วยดิไอหมอนั่นอ่ะ
เออไอวินเข้ามา
แรงด้วยดิเฮีย
ทำไม
ถึกแรงโซตัสอะ
ไอ้ขัดรถดาเมจกูวะ โง่ที่หายนี่อ่ะ บวก9อ่ะ บอส
เธอไปปาหิน
ออนไลน์ขุด
เฟีย
เสียเข้ามา
เขียว
เขียวเข้ามา
แล้วแอดมันไม่ขุดเหรอ
เออแอดมันไปไหนวะ
ตันหน่อย
เออแอดมันไปไหนวะ
ตันหน่อยตันหน่อย
มาวินมาวิน
ตายแล้วตายแล้ว
วินไม่มีเฟียแล้วนะ
หาย เปียหน่อย
ไม่มีเฟีย
ตายตาย
ใครมีเฟียเฟียที
ไม่ได้ไม่ได้
ไปยังก้อนสองไปยัง
ลูเซียน
ตาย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 
โอ้โหอาเธอร์วางสวย
พอดี
แล้วแอดมันไปไหนวะ
บวกเก้า
ไปวาง
สี่
บอกให้ไปวาง
แล้วบวกเก้าของมันอ่ะ
บวก90คิวไม่ให้ใครมันฆ่าเลยเหรอ
บวก9 0คิวอาเธอร์แคปดิ